ห้า โปรตีนจากพืชดีๆ ที่ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป ถ้าเราขาดโปรตีนนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงค่ะ และบางคนนิยมทานโปรตีนจากพืชกันมากขึ้นนะคะ แคลอรี่ก็ต่ำ มีกากใยสูง ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย แถมยังทำให้เราอิ่มนานขึ้น มาดูกันค่ะว่ามี ห้า โปรตีนจากพืชอะไรบ้างที่ดีๆนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลืองมีสารไฟโตเอสโตรเจน ทานไปแล้วอิ่มเร็ว อิ่มนาน มีไขมันดีและสารโฟเลต ลดความเสี่ยงในการเกิดความดันสูงได้ด้วยค่ะ แหล่งที่สองของโปรตีนจากพืชนั่นก็คือควินัวค่ะ ช่วยบำรุงลำไส้ปรับสมดุลของร่างกาย ทานแทนข้าวได้เลยนะคะ หรือจะทานพร้อมกับสลัดก็ได้ค่ะ สาม ค่ะ ผักโขมค่ะ ผักที่หลายๆคนชอบนะคะ มีโปรตีนสูงกากใยเยอะ เสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความแก่ชรา วิตามินก็เยอะ ธาตุเหล็กก็มากค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ และสี่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งมีแร่ธาตุต่างๆมากมาย เช่นโพแทสเซียม ทองแดง ไซเลเนียม กากใยสูง วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง ก็มาก แถมไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย อาหารชนิดที่ห้านั่นก็คือดอกกระหล่ำค่ะ กากใยสูงมากๆเลย มีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก และวิตามินหลากหลายค่ะ รวมทั้งสารต้านอนุมูลอิสระด้วย โปรตีนจากพืชเหล่านี้นะคะ หาได้ไม่ยากเลยในบ้านเราค่ะ ใครที่ทานโปรตีนจากสัตว์แล้วอยากสลับมาเป็นโปรตีนจากพืช แนะนำให้ลองทานพวกนี้กันดูนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ